ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ วันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ ที่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุ และสมณเณร ได้ลงมาพร้อมกัน ในการปฏิบัติกิจ ในภาคเช้า ได้เดินจงกรม ได้นั่งสมาธิ ตอนนี้ก็ฟัง พระภิกษุ สมณเณร ถือเป็นหนึ่งใน พุทธบริษัท พุทธบริษัทนั้น ท่านจำแนกไว้สี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ภิกษุนั้น สงเคราะห์สามเณรเข้าไปด้วยอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน ภิกษุณี ในประเทศไทย เราไม่จัดว่ามีภิกษุณี ก็ถือว่าขาดสายในการสืบเชื้อสาย แต่ในประเทศอื่น ก็ยังถือว่ามีภิกษุณี ในประเทศไทยแม้จะมีปรากฏ แต่ก็เป็นการสืบเชื้อสาย มาจากต่างประเทศ เช่น ศรีลังกาบ้าง พม่าบ้าง หรือประเทศไต้หวันเป็นต้นพุทธบริษัทถือว่ามีส่วนสำคัญ ที่จัดเข้าเป็นองค์ประกอบของศาสนา เพราะศาสนานั้น ต้องมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญ อยู่หกองค์ประกอบด้วยกัน จึงจะจัดว่าเป็นศาสนา ในว่าศาสนาที่ถูกต้องตามที่ยอมรับสากล แล้วก็มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ ต่อการเผยแผ่ไปในที่ต่างๆ มีศัพท์หนึ่ง อันนี้สำหรับ ท่านที่บวชใหม่ เราเคยได้ยินคำว่า เผยแผ่บ้าง ได้ยินคำว่าเผยแพร่บ้าง ในทางศาสนาจะใช้คำว่าเผยแผ่ สระแอพอพึ่งไม่เอก เผยแผ่ คือเผยแผ่สิ่งที่เป็นสัจธรรม สิ่งที่เป็นความจริง ส่วนคำว่าเผยแพร่นั้นก็ทั่วๆไป อาจจะจริงบ้างเท็จบ้าง เช่นการเผยแพร่ สินค้าชนิดนี้ชนิดนั้น องค์ประกอบสำคัญประการที่หนึ่งก็คือต้องมีศาสดา ศาสดาคือผู้ที่ก่อตั้ง ศาสนานั้นๆ ในพุทธศาสนา ก็มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ก่อตั้ง พระศาสนา เมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปี คำว่าพศ กำหนด ขึ้น เมื่อองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน แล้ว ปีถัดมาก็นับพศหนึ่งพศสอง สาม ไล่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน สองห้าหกแปด แล้วก็บวก ที่พระองค์เผยแผ่ พระพุทธศาสนาอยู่อีก สี่สิบห้าปี สี่สิบห้าบวก สองห้าหกแปด นั่นก็เป็นอายุพระพุทธศาสนา หนึ่งมีศาสดา สอง มี ศาสนธรรม คือคำสอน คำสอนในพระพุทธศาสนา เริ่มจากการทรงจำ เริ่มจากการทรงจำ พระพุทธองค์แสดงธรรมที่ไหนกับใครอย่างไร พระสาวก โดยเฉพาะพระอานนท์ซึ่งเป็นผู้ติดตาม พุทธองค์ ก็จำ เมื่อนั้นเมื่อนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมกับใคร ใจความที่แสดง นั้น ว่าอย่างไร แสดงที่ไหน มีผลอย่างไร อาศัยการทรงจำ รวมทั้งเพจพระเถระรูปอื่นๆ ก็ช่วยกันจำ จนกระทั่งพุทธปรินิพพาน พุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว สาวกก็ยังทรงจำสิ่งเหล่านั้น จึงมีการนำมารวบรวม การทรงจำ ต่างคนต่างจำบางครั้งก็ ไม่รู้ว่าอันไหน ผิดอันไหนถูกอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ จึงมีการนำมา มารวมกัน มาว่าพูด ว่ามันตรงกันไหม ถ้ามีการย้อนแย้งก็ต้องมาถกปัญหาหาข้อยุติ จากนั้นก็มีการ จดลง บันทึกลง บน บนใบลาน บนแผ่น แผ่นกระดาษ แผ่นอะไรต่างๆวัสดุที่จะสามารถหาได้ในยุคนั้น แล้วก็วิวัฒนาการ มา จนถึงปัจจุบัน มีการบันทึกลงใน นอกเหนือจากเป็นพระไตรปิฎกเป็นหนังสือเป็นเล่มแล้ว เช่นพระไตรปิฎกในประเทศไทยเราก็รวบรวมเป็น สี่สิบห้าเล่ม มาถึงปัจจุบันก็มีการบันทึกลงในระบบ คอมพิวเตอร์ ฉะนั้นมีคำสอน จากคำสอนแล้วก็ต้องมีศาสนพิธี คือพิธีกรรมกิจต่างๆ ที่ทางศาสนาได้ปรากฏ ขึ้น ว่าทำอะไรหนึ่งสองสามมีศาสนพิธี ท่านที่บวชใหม่ ก็จะได้เรียนวิชาศาสนพิธี ไปพร้อมกับวิชาพุทธประวัติ เช่น การ ปฏิบัติอันไหนเป็นงานมงคล อันไหนงานอวมงคล งานเกี่ยวกับ ชีวิตและความตาย การระลึกนึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปก็จัดว่าเป็นงานอวมงคล งานที่เกิดความ ชื่นอกชื่นใจ สบายอกสบายใจก็จัดว่าเป็นงานมงคล เช่นการทำบุญขึ้น บ้านใหม่ ทำบุญอายุเป็นต้น แล้วก็มีพิธีอื่นๆอีก พิธีราชพิธีหลวง อะไรอีกมากมาย นี้เราจะได้ศึกษาต่อไป ต้องมีศาสนพิธี ต้องมีศาสนบุคคล ดังที่กล่าวใน เบื้องต้นว่า ต้องมีบริษัท ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ต้องมี บุคคลที่มีตัวตน ต้องมีศาสนวัตถุ เช่น รูปเปรียบ ที่เป็นสัญลักษณ์ของพระ ของศาสนานั้นๆ เช่นพระพุทธศาสนา ณ ปัจจุบันเราก็มีสัญลักษณ์ เช่นพระพุทธรูป เจดีย์ รอยพระบาท อะไรอย่างนี้เป็นต้นที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอก หรือเป็นธง ถ้าธงสากลเลยก็เป็นธงฉัพพรรณรังสี ที่มีสีสันต่างๆ ถ้าในประเทศไทยเราก็ ธงธรรมจักร และสุดท้าย ศาสนสถาน คือสถานที่ที่ประกอบกิจทางศาสนา เช่น ของพุทธศาสนาก็มี มีโบสถ์ ของทางศาสนาอื่น ก็มีสถานที่ประกอบ พิธีกรรมทางศาสนา เช่น มีมอส มัสยิด เมื่อครบองค์ประกอบดังกล่าว จึงจัดเป็นศาสนานั้นๆในโลก ถ้าองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไม่ ครบถ้วน ก็ยังไม่จัดเป็นองค์ประกอบว่าเป็นศาสนา อาจจะเป็นลัทธิ ถ้าเป็นศาสนาต้องมีองค์ประกอบดังกล่าว ฉะนั้น ให้จำไว้ ในองค์ประกอบดังกล่าวนี้ ซึ่ง จะมีเรื่องอื่นๆอีกหลายประการที่เกี่ยวกับศาสนา ซึ่ง จะได้กล่าวถึงศาสนาต่างๆอันเป็นศาสนาสากลในโลกนี้ด้วย ในโอกาสต่อไป